เจอกันแล้วครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับผม พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับ มื้อนี้ทักทายกันตอนกลางคืนพี่น้อง <laughs> ตอนหัวค่ำครับผม คันแบบนี้ครับบ่มีหยังพี่น้องเลย นอกจากไต่จิ้งหรีดครับ มันไต่จิ้งหรีด หากินตอนกลางคืนก่อน หากินแมงก่อนพี่น้องช่วงนี้ <laughs> มื้อนี้อากาศร้อนครับผม มันคือจะออกอยู่จิ้งหรีดเนาะ เอา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นไปนำกัน นี่กวดมันพี่น้องเลย เดี๋ยวมันตื่นมันจะออกมาเองครับ บ่กวดบ่ได้เด้อพี่น้อง บ่กวดบ่ออกเนี่ย จิ้งหรีดเนี่ย ต้องกวดครับผมนี่ กวดอย่างนี้เลยครับ ออกไหม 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 โอ้ ออกแล้วครับ ตัวหนึ่ง เจอแล้ว เจอแล้ว สองตัว โอ้ หลายตัว หลายอยู่ หลายอยู่ สามตัวแล้ว โอ้โห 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 บ่ธรรมดาเว้ย ธรรมดาไม่ธรรมดา สี่ตัว มา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ห้าตัว โอ้ มันหลายแท้วะ
ธัมมัง
นั่นนี่หลายครับ
สรณังคัจฉามิ
เอ้า เอ้า โอ้ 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 จับไปอยู่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ได้ล่ะ โอ้ย ล้มเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้อ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ไหน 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 ฮ้องเซลเลยวะ ฮ้องเซลเลย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฮ้องเซลเลย
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ฮ้องเซลเลย ฮ้องเซลเลย
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พอดีทางบ้านในบ้านครับ เพิ่นมีงานศพพี่น้อง เพิ่นสวดอภิธรรมคืนแรกครับผม พี่น้องจะได้ยินเสียงพระสวดเนาะ <laughs> มา ไปกันต่อพี่น้อง มาทางนี้ มาทางนี้ครับผม จิ้งหรีดหลายคักวะปีนี้ น้ำท่วมก็บ่จัก เออ
ยามิ
บ้านของต้นมาท่วมมา2 ปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่แน่ครับผม น้ำท่วมก็จักน้องอึ้ง
อทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หากินไปแล้วท่านพี่น้องเอ้ย
กาเมสุมิจฉาจารา
ว่างๆก็ออกมาหากินครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อยู่บ้านนอกคอกหน้าเฮานะ ขันบ่หาก็ไม่ได้กินเลยพี่น้อง จำเป็นต้องหาครับผม
มุสา
นะ
วาทา
เขาบ่แม่นคนรวยเนาะบ่ได้มีเงินถัง คือเพิ่นเด้อ <laughs> หากินไปเรื่อยๆ นี่คือวิถีชีวิตเนาะวิถีชาวไร่ชาวนา หากิน ตามฤดูกาลครับ
มาปัญจสิกขาปะทา
ช่วงนี้เพิ่นก็สิ ใต้จิ้งหรีดเนาะ แล้วก็ หาแง่ไข่มดแดงเนาะ ลงหนองจับปลาครับ ช่วงนี้ครับผมเพราะว่าฝนก็ยังบ่ตกนะพี่น้อง ฝนยังบ่ตกครับ มานี่ก็ ไอ้จักน้อยนี่ฝนตกมาเพิ่นก็สิไปหาเห็ดนะว่านเขาว่านน้ำหาเห็ด ได้บ้านนี่จักน้อยนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้มีอยู่โตมันใหญ่พี่น้องมันโตหน่อยวะ ง่ายมองก่อน <laughs> ไปเบิ่งงานนี่เบิ่ง โอ้เสียงพระเทศดังไกลอยู่เด้อ <laughs> พระเทศนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ปั๊บนี่ ตัวมันยัง เจอแล้วครับผม ปั๊บ เขาให้ตัวหนึ่ง เฮ้ย จะไปไหนเสีย โอ้ย เจอแล้ว นี่ ว่าไงครับ ไต่จิ้งหรีดพี่น้อง ไต่จิ้งหรีด โอ้ นี่ครับ <laughs> ผ่านไป 1 ชั่วโมงพี่น้องนี่ <coughs> ร้อน เจอแล้ว เสร็จเรา เสร็จเรา โอ้ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวดำเมี่ยมเลยนะนี่ นี่พี่น้อง นี่ครับผม จิ้งหรีด จิ้งหรีด ตัวไข่ไข่เป้งๆ เลยครับผมนี่ ตัวไข่เลยครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวเมียครับผมนี่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ ตัวเมียครับ ไข่ เต็มท้องเลย นี่อย่างน้อยเนาะ หมอนบ่ หมอน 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 ไป กลับบ้านพี่น้องมานี่ พอแล้วครับ เอ้ย นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับผมนี่ จิ้งหรีดครับ ได้อีดอกถ้วยหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ เอาไปทอดกรอบๆ เนาะ เฮ็ดกับแกล้มก็ได้ครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็อร่อยครับผมนี่ หรือสิแกงใส่บักโตนบักฟัก หรือบักแตงโมก็ได้ครับผม แซ่บคักพี่น้องนี่ จิ้งหรีดครับผม เอา คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ